เรื่องเล่ารอบกองไฟ ตำนานวิญญาณพระเก่าแห่งวัดร้างการครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งตั้งอยู่กลางป่าลึก ชาวบ้านเรียกกันว่าวัดป่าถ้ำวงกต วัดนี้ถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปี ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษา มีเพียงโบสถ์ไม้เก่าผุพังและเจดีย์หินทรายที่ปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์วันหนึ่ง หนุ่มนักเดินป่าคนหนึ่งชื่อนายแดง ได้หลงทางเข้ามาในบริเวณวัด เขาตัดสินใจกางเต็นท์พักแรมที่นั่นหนึ่งคืน ขณะที่เขากำลังจะเข้านอน เขาได้ยินเสียงพระสวดมนต์แผ่วเบาดังมาจากโบสถ์ ด้วยความอยากรู้อยากเห็น นายแดงจึงย่องเข้าไปดู เขาตกใจเมื่อเห็นร่างโปร่งแสงของพระชราลอยอยู่กลางโบสถ์ พระรูปนั้นกำลังคลี่ผ้าห่อพระพุทธรูปเก่าแก่องค์หนึ่งอย่างทนุถนอม นายแดงสังเกตเห็นว่า พระรูปนั้นมีรอยแผลลึกที่ลำคอ เขารู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว แต่ก็ยังยืนมองด้วยความสนใจ ทันใดนั้น พระชรารูปนั้นก็ค่อยๆหมุนหัวมาสบตากับนายแดง โดยที่ลำตัวอยู่คนละทางกันกับหัว ก่อนจะพูดเสียงแผ่วเบาว่า เจ้าหนุ่ม เจ้าอย่ากลัวข้าเลย ข้ามีเรื่องสำคัญจะให้ช่วย และหัวพระรูปนั้นก็หล่นลงห้อยที่ลำคอ นายแดงตกใจแทบเป็นบ้าร้องเสียงหลงไปทั้งป่า รีบวิ่งแบบไม่คิดชีวิตออกจากป่าจนมาเจอแสงไฟที่กระท่อมปลายนาของชาวบ้าน ที่มาพักใส่เบ็ดหาปลาตอนกลางคืน เขาพูดสิ่งที่พบเจอมาให้ชาวบ้านฟังทั้งหมด เขาอยากรู้ว่าสิ่งที่เขาพบเจอมันคืออะไร ชาวบ้านเลยเล่าเรื่องราวในอดีตให้เขาฟัง ที่มาที่ไปมีคนเล่าต่อต่อกันมาว่า วัดนี้เมื่อก่อนจะเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวบ้านในละแวกนี้มาก เพราะมีพระอาจารย์ที่เคร่งในหลักปฏิบัติ หลักคำสอนที่ถ่ายทอดให้สาธุชนชาวบ้านได้นำหลักธรรมไปปฏิบัติจนเกิดผล ให้ชาวบ้านมีอยู่มีกิน รักใคร่กลมเกลียวกันในชุมชน เป็นพระนักพัฒนาที่สร้างหล่อพระเครื่อง สร้างพระเจดีย์วิหารเป็นที่โด่งดังไปทั่ว และคืนวันหนึ่ง พระอาจารย์ท่านนี้ได้นั่งสมาธิ นิมิตเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าว่าจะมีคนกลุ่มหนึ่งเข้ามาขโมย เอาทรัพย์สินที่มีค่าในวัด พอรุ่งเช้าท่านจึงได้ระดมเหล่าพระเณรให้เก็บพระพุทธรูปที่มีค่าองค์หนึ่ง ซึ่งพระพุทธรูปองค์นั้นบรรจุทองไว้ข้างใน โดยเอาไปขุดซุกซ่อนไว้ใต้ฐานพระประธานในโบสถ์และปิดด้วยแผ่นอิฐขนาดใหญ่ ต่อมาคืนวันแรมเดือนมืดก็ได้มีกลุ่มโจร 4-5 คน มีอาวุธมีดดาบเข้ามาปล้นเอาทรัพย์สินที่มีค่าในวัดจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องต่างๆ และโจรก็ได้ขู่ถามพระอาจารย์ว่า พระพุทธรูปหล่อที่มีทองและของมีค่าเอาเก็บไว้ที่ไหน และพระเณรทุกรูปก็ไม่มีใครเอ่ยปากบอกโจรโดยถือคำสัตย์จะเป็นความลับ พวกโจรเลยได้สังหารพระทั้งหมดโดยใช้มีดดาบอันแหลมคมฟันเข้าที่คอจนพระทุกรูปเสียชีวิตทั้งหมดและในที่สุดจากเหตุการณ์วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ไม่มีพระที่อื่นกล้าเข้ามาจำพรรษาและไม่มีญาติโยมกล้าแวะเวียนเข้ามาในบริเวณวัดแห่งนี้อีกเลยปล่อยให้เป็นวัดร้างมาหลายสิบปีจนต้นไม้และเถาวัลย์ปกคลุมเป็นป่าทึบแต่ก็มักจะมีคนพบเห็นว่าทุกคืนเดือนเพ็ญผู้คนที่เดินผ่านวัดมักได้ยินเสียงสวดมนต์แว่วมาจากโบสถ์ร้างบ้างก็เห็นแสงสลัวลอยวนเวียนรอบเจดีย์แต่เมื่อเข้าไปดูใกล้ๆกลับไม่พบสิ่งใด นายแดงได้ฟังเรื่องเล่าจากชาวบ้านพอจะเข้าใจที่มาที่ไปของวัดร้างแห่งนี้และนอนพักค้างคืนในกระท่อมกับชาวบ้านในคืนนั้นนายแดงก็ได้ฝันว่าพระอาจารย์รูปนั้นมาบอกอีกว่าที่วิญญาณท่านยังไม่ได้ไปไหนเพราะยังห่วงพระพุทธรูปองค์ที่หล่อและบรรจุทองคำไว้ข้างในและรอวันเวลาที่จะเจอคนที่เชื่อมสัมผัสจิตตรงกันได้เพื่อจะได้บอกให้รู้ว่าใต้ฐานพระประธานใหญ่มีพระพุทธรูปหล่อองค์สำคัญฝังอยู่ใต้ฐานพระประธานอยากให้ช่วยขุดย้ายไปมอบให้วัดใหญ่ประจำหมู่บ้านแทนพอเช้าวันรุ่งขึ้นนายแดงก็เล่าเรื่องราว สิ่งที่ฝันทั้งหมดให้ชาวบ้านฟังและชาวบ้านก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันขุดพระพุทธรูปหล่อองค์นั้นไปไว้ที่วัดใหญ่ในหมู่บ้านแล้วก็นิมนต์พระวัดบ้านมาทำพิธีสวดอุทิศส่วนกุศลให้ดวงวิญญาณพระที่ยังสิงสถิตอยู่ที่นี่ภายหลังต่อมาก็ไม่มีใครได้เจอเหตุการณ์แปลกๆนั้นอีกเลย